เข้ามาด้านหลังนะครับก็คือด้านในนี้จะเป็นลักษณะของห้องครัวแล้วนะครับ ห้องครัวตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเราเนี่ยทำการต่อเติมเต็มระบบเลยจะเป็นทาวน์โฮมหลังมุมนะเราจะใช้ทั้งหมดสองอย่างก็คือลงเสาเข็มเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมกับเสาเข็มไมโครไพล์ถ้าเป็นหลังมุมเนี่ยนะครับจะลงได้สี่เมตรถึงหกเมตรขึ้นอยู่กับหน้างานนั้นๆแต่ถ้าจะเป็นไมโครไพล์คุณผู้ชมสามารถตอกได้ตามระยะเลยก็คือเขาจะเป็นเสาเข็มยาวเมตรห้าสิบต่อเมตรห้าสิบไปเรื่อยๆแล้วก็ตอกลึกลงไปความลึกประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเดอะแพสเซจรามอินทราคูบอนหลังนี้เลย เดอะแพสเซจหลังนี้คุณผู้ชมผมเคยอธิบายไปเกี่ยวกับนี่เลยฮะการต่อเติมระแนงนะครับข้างตัวบ้านซึ่งบ้านหลังนี้เพื่อนบ้านเราก็ทำนี่แล้วบ้านเราก็ทำเหมือนกันนะครับเป็นประเด็นหรือเปล่าผิดกฎหมายหรือเปล่าใครจะร้องเรียนหรือเปล่านะครับเคยอธิบายไปแล้วนะฮะอ่ะตรงนี้เห็นไหมทำระแนงเต็มไปเลยนะครับเต็มระบบเลยแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมนี่นะครับและไม่ใช่แค่สองหลังนี้นะข้างในนู้นนะฮะที่ผมขับรถผ่านๆมาเนี่ยก็มีอีกหลายหลังนะครับใครอยากรู้ว่าผิดกฎหมายผิดอะไรไหมทำได้ไหมคลิปนั้นมีคำตอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูห้องครัวหลังบ้านซึ่งจะเป็นงานห้องครัวนะครับที่เราต่อเติมนะต้องบอกว่าเราต่อเติมตั้งแต่หน้าบ้านเลยคุณผู้ชมแต่ไม่ใช่หลังคานะหลังคาเราไม่ได้ทำนะเราทำเสริมให้นะฮะอย่างฝั่งนี้เราทำระแนงเต็มเลยคุณผู้ชมนะทำระแนงเต็มเลยเห็นไหม นะครับแล้วก็ฝั่งนี้คุณผู้ชมนี่ เดิมทีนะครับท่านเจ้าของบ้านทำหลังคาอยู่แล้วแต่ว่ามันโปร่งใช่ไหมตรงนี้เราก็มาเติมระแนงให้หนึ่งชิ้นนี่เห็นไหมเป็นระแนงข้างล่างยิงทึบข้างบนยิงโปร่งนะครับแล้วก็ตรงนี้ทำระแนงโปร่งก็คือทำตั้งแต่ขอบรั้วปูนเลยสูงขึ้นไปเลยสามเมตรนะครับสูงมากๆเลยเห็นไหมนะฮะแล้วก็เป็นการตีระแนงแบบแนวตั้งนะครับแล้วก็เอาด้านก็เรียกด้านเรียบไว้ด้านนอกเอาไว้โชว์แล้วก็เอาด้านอ่าขรุขระไว้ด้านในนะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันใครอยากให้เพื่อนบ้านเห็นสวยๆก็เอาไว้ด้านนอกใครอยากเห็นสวยๆด้วยตัวเองก็เอาไว้ด้านในนะครับระแนงจะมีสองด้านนะครับด้านเรียบกับด้านหยาบนะครับตรงนี้ตลอดทางเดินคุณผู้ชมอุ้ยสะดุดสะดุดไม่ได้ไม่มองตรงนี้มีสเต็ปยกขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ทางเดินตรงนี้นะครับเราสามารถลงเสาเข็มได้นะเป็นแบบปูพรมก็ได้นะครับหรือถ้าใครไม่ลงเสาเข็มก็อยากแนะนำไอเดียแบบนี้นะครับก็คือการเว้นจอยนะครับในการเว้นจอยประเภทนี้นะก็คือการเอาหินมาโรยทั้งสองฝั่งเวลาทรุดตัวเนี่ยเขาก็จะไม่ไปดึงตัวบ้านหรือไม่ไปดึงโครงสร้างอื่นๆนะครับ อ่ะอย่างตรงนี้คุณผู้ชมนี่ ตรงนี้ตลอดทางเลยก็มีการโรยหินแล้วก็มีการเว้นจอยซ้ายขวานะครับ แล้วก็ในส่วนของขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นการตั้งเสา ในการตั้งเสาตรงนี้คุณผู้ชมเป็นการตั้งเสาเพื่อรับได้สองอย่างคือรับระแนงตรงนี้เป็นระแนงโป่งแล้วก็ข้างบนเป็นการรับหลังคาไวนิลนะครับแล้วก็หลังคาไวนิลด้านบนของเราก็คือเราใช้เป็นรางน้ำสแตนเลสต้องบอกว่าขนาดเนี่ยเราใช้แปดนิ้วเลยนะเพราะว่าจะกันเรื่องของการล้นนะครับก็คือเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยรางน้ำอาจจะเอาไม่อยู่นะน้ำอาจจะล้นรางได้ดังนั้นเนี่ยขนาดแปดนิ้วนี่ยังไงก็เหลือๆอย่างแน่นอนนะมองไปด้านหลังนะครับต้องบอกว่าทางเดินตรงนี้มันอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะแต่ว่ามันก็ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับถ้าคุณอยากจะซักผ้าแล้วก็ตากผ้าตรงนี้ผมว่าตรงนี้คือโจทย์เลยสามารถทำได้อย่างแน่นอนตอบโจทย์มากๆนะครับในส่วนของมุมนี้นะครับเราขยับแท้งน้ำขยับปั๊มน้ำไว้ชิดนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้มีทางเดินเข้ามาที่ห้องครัวหลังบ้านนะครับ ปั๊มน้ำนะครับอ่าปั๊มน้ำอยู่ด้านล่างแท้งน้ำนะครับเอาเป็นลักษณะผอมนะครับก็คือถ้าคุณจะเอาเพิ่มลิตรหน่อยก็เอาเป็นผอมสูงก็ได้แต่ถ้าคุณเอาแค่ประมาณสักห้าร้อยลิตรแบบนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับเข้ามาด้านหลังนะครับก็คือด้านในนี้จะเป็นลักษณะของห้องครัวแล้วนะครับห้องครัวตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเราเนี่ยทำการต่อเติมเต็มระบบเลยจะเป็นทาวน์โฮมหลังมุมนะในการต่อเติมประเภทนี้คุณลูกค้าสามารถดีไซน์แล้วก็ออกแบบได้ด้วยตัวเองนะครับเริ่มตั้งแต่การดีไซน์ฐานรากเลยคุณผู้ชมฐานรากตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าเราจะใช้ทั้งหมดสองอย่างก็คือลงเสาเข็มเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมกับเสาเข็มไมโครไพล์ถ้าเป็นหลังมุมเนี่ยนะครับจะลงได้สี่เมตรถึงหกเมตรขึ้นอยู่กับหน้างานนั้นๆแต่ถ้าจะเป็นไมโครไพล์คุณผู้ชมสามารถตอกได้ตามระยะเลยก็คือเขาจะเป็นเสาเข็มยาวเมตรห้าสิบต่อเมตรห้าสิบไปเรื่อยๆแล้วก็ตอกลึกลงไปความลึกประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับอ่ะถ้าเป็นทาวน์โฮมหลังมุมไซส์ประมาณนี้นะครับใช้ประมาณหกต้นสำหรับไมโครไพล์นะตรงนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร covering พอดีนะครับไม่ต้องกลัวทรุดตัวด้วยนะไมโครไพล์ความลึกนะครับเขาจะลึกพอๆกับตัวบ้านเลยนะครับเมื่อคุณกำหนดเสาเข็มได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มากำหนดเรื่องระบบท่อน้ำคุณผู้ชมอย่างตรงนี้เป็นจุดวางของเครื่องซักผ้าอ่าสังเกตนะตรงนี้เป็นท่อน้ำดีนะครับตรงนี้เป็นท่อน้ำทิ้งในการเก็บงานท่อน้ำทิ้งของเราเนี่ยนะครับต้องบอกให้เลยว่าเราจะมีทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าว่าจะใช้เครื่องซักผ้าแบบไหนคุณลูกค้าสามารถแจ้งเราก่อนได้นะครับแล้วก็ต่อมาคุณผู้ชมปลั๊กไฟปลั๊กไฟเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเราติดใกล้ๆกับอ่ะเครื่องซักผ้าตรงนี้สามารถวางตู้เย็นได้อีกจุดหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยทาวน์โฮมหลังมุมเนี่ยเขาจะมี space ค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหมฮะนะครับสามารถวางทั้งเครื่องซักผ้าตู้เย็นได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าก่อนที่เราเนี่ยจะทำการทำฐานรากเนาะก่อนที่เราจะเทพื้นเนี่ยพอเราวางระบบท่อเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็ทำการเทพื้นในการเทพื้นของเราอ่ะเราจะใช้ปูนนะครับที่มีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งปูนผสมมือกับสองปูนมิกนะถ้าเป็นทาวน์โฮมโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะเน้นเป็นผสมมือเพราะว่าถ้าเราใช้ปูนมิกเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยถ้าเป็นหลังกลางเนี่ยถ้าเป็นทาวน์โฮมหลังกลางนะไม่สามารถทำงานได้แน่นอนการใช้ปูนผสมมือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับเพราะว่ามันมีอัตราส่วนที่เป็นมาตรฐานอยู่หลังถุงอยู่แล้วว่าส่วนผสมยังไงดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลเรื่องของความแข็งแรงนะครับเพราะว่าปูนผสมมือก็มีความแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับอ่ะต่อมาในส่วนของ เมื่อคุณเทพื้นเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเราก็มาขึ้นโครงสร้างกัน ต้องบอกว่าผนังทั้งหมดที่คุณเห็นสวยๆแบบนี้นะครับ โครงสร้างของเขาเนี่ยจะเป็นเหล็กกล่อง แล้วก็ก่อด้วยผนังอิฐมวลเบานะครับ เหล็กกล่องเนี่ยจะตั้งเป็นระยะนะครับ ส่วนมากเนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่สามเมตรสามเมตรนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมนี่เลย โซนด้านนอกก็ยังมีเสาเหล็กกล่องเช่นเดียวกันอย่างตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นเสาเหล็กกล่องของโครงหลังคาที่ต่อมาจากห้องครัวเช่นเดียวกันนะครับอ่ะตรงนี้รางน้ำห้องครัวสังเกตไหมรางน้ำขนาด แปด นิ้วเลยนะครับ ตรงนี้เป็นรางน้ำขนาดใหญ่สีสแตนเลสเลยนะครับ โอเค การที่เราทำโครงสร้างขึ้นไปนะครับ เราทำเป็นโครงสร้างเหล็กกล่องทั้งหมด ทีนี้เวลาเราก่อผนังเนี่ย เราสามารถเอาอิฐมวลเบาเนี่ยมาเชื่อมกับเสาเหล็กกล่อง แล้วเราก็ทำการเอาลวดกรงไก่เนี่ยมาปิดกับเสา แล้วก็ทำการฉาบอมเหล็กกล่องได้เลย ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะไม่แข็งแรง แข็งแรงอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อคุณฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณก็สามารถปูกระเบื้องทับได้เลยนะครับ ในการที่จะปูกระเบื้องทับเนี่ย คุณต้องดูให้ดีๆก่อนว่าคุณจะฝังปลั๊กไฟ ฝังก๊อกน้ำ ฝังท่อน้ำทิ้งไว้ส่วนใด เพราะว่าส่วนนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าถ้าคุณปูกระเบื้องไปแล้วเนี่ย มันไม่สามารถรื้อกระเบื้องออกแล้วก็ฝังใหม่ได้นะ ค่าใช้จ่ายมันก็บานปลาย ดังนั้นเนี่ยการวางแผนเป็นอะไรสิ่งที่ดีที่สุด ตอนที่ project planner ของเราเนี่ยมาสำรวจหน้างานให้คุณลูกค้ามาให้ความรู้คุณลูกค้าเนี่ยคุณลูกค้าสามารถระบุได้เลยนะว่าอยากวางตู้เย็นอยากวางเครื่องซักผ้า เอาแค่ว่าคุณบอกว่าอยากวางตู้เย็นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เราต้องมีปลั๊กไฟให้คุณอยู่แล้ว คุณบอกว่าตรงนี้วางเครื่องซักผ้า เราต้องมีปลั๊กไฟ มีท่อน้ำดีและท่อน้ำทิ้งนะครับดังนั้นคุณระบุเลยว่าคุณจะวางอะไรตรงไหน ตรงนี้เราจะคิดแทนให้คุณหมดเลยว่าเราจะวาง สมมติว่าคุณวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ เราก็ต้องมีปลั๊กไฟตรงนี้ ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับอันทีนี้ต่อมา ตรงนี้ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัว ต้องบอกว่าเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะครับเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนนะซึ่งเคาน์เตอร์ครัวปูนเนี่ยเราหล่อในที่นะครับด้วยระยะของเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับก็คือความยาวจากตัวบ้านไปถึงผนังที่เราก่อเนี่ยประมาณเมตรแปดสิบถึงสองเมตร แล้วก็ความยาวจากผนังเนี่ยยื่นออกมาถึงซิงค์ล้างจานเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองเมตรสี่สิบนะครับเรามาดูงานใกล้ๆนะฮะในการเก็บงานคุณผู้ชมมาดูได้เลย ตรงนี้เราใส่เป็นคิ้วนะครับเป็นคิ้วอลูมิเนียมนะยาวแบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่เป็นคิ้วอลูมิเนียม แล้วก็ด้านบนคุณผู้ชมเราปู top นะครับปูเป็น top ตรงนี้ top ตรงนี้จะเป็นใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้แผ่น หกสิบ เซนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของขา top ด้วยตัว top ด้วยคุณลูกค้าสามารถ custom เลือกเองได้หมดเลยว่าจะใช้เป็นแบบไหนนะ ในส่วนของซิงค์ล้างจานนะครับ เรามีให้ทั้งหมด หนึ่ง หลุม แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบพิเศษ เราสามารถ refund คืนเงินได้ แล้วคุณลูกค้าไปซื้อมา อย่างนี้ยกตัวอย่าง เปิดน้ำอ่า ตรงนี้เป็นเครื่องกรองน้ำนี่ อันนี้คือก๊อกเครื่องกรองน้ำตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะอ่ามีถังด้วยเป็นไง นะครับก็ฟังก์ชันปัจจุบันนะครับ ต้องบอกว่าของที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยมีฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนนะครับอ่าต่อมาคุณผู้ชมในส่วนของตรงนี้ ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกงี้นะครับว่า เตาแก๊สเนี่ยก็คนก็ใช้น้อยลงนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเตาไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะซึ่งเตาไฟฟ้าประเภทนี้นะครับก็สามารถฝังเนียนๆไปกับ top เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ อันนี้คือเตาไฟฟ้านะอ่าผมก็ต้องเปิดเบรกเกอร์ก่อนนี่เปิดเบรกเกอร์ปุ๊บกดปุ่มอ่าผมไม่รู้ว่าปลดยังไงผมใช้ไม่เป็นนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอเค อันนี้คือเราฝังให้นะครับ ต้องบอกว่าเตาแบบนี้ลูกเล่นมันเยอะนะครับ บางทีผมก็ตามไม่ทันนะ ต้องขออภัย ซึ่งหูดูดควันนะครับเขาจะมีท่อนะครับ เป็นท่อฉนวนเลยนะ ฝังใต้ฝ้าคุณผู้ชม แล้วก็ยาวออกไปเลยนะ ฝังใต้ฝ้ายาวออกไปเลยที่ด้านนอก เป่าออกโซนซักล้าง ไม่ต้องกลัวใครร้องเรียนเลยนะครับ อ่าเป่าออกทางนี้เลยเห็นไหมอ่าโอเค ซึ่งเราเป่าออกทางนี้นะครับ ต้องบอกว่าอยู่ภายในของเรา และก็ไม่มีใครมองเห็นด้วย บางท่านเนี่ยเป่าออกไปข้างหลังตรงนี้เลย หาเพื่อนบ้านแบบนี้ไม่ได้นะครับ โดนร้องเรียน แต่ถ้าเป่าออกไปอยู่ในโซนที่เป็นโซนซักล้าง ซึ่งนี่มีระแนงโปร่งนะครับ คอยบังสายตาอยู่ ดังนั้นเนี่ยก็จะไม่มีใครมาร้องเรียนคุณได้เลยนะครับอ่ะฟังก์ชันประมาณนี้นะ ตรงนี้ตู้แขวน ตู้แขวนคุณลูกค้าซื้อมาได้เลย อยากจะติดตู้แขวนยังไง อย่างตรงนี้คุณผู้ชมมาดู ตรงนี้เป็นช่องใส่ไมโครเวฟนะ เราก็ต้องบอกว่าด้านล่างตรงนี้สามารถสอดสายไฟได้เลยนะครับ แล้วก็สายไฟเนี่ยมาเสียบกับปลั๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีปลั๊กอยู่นี่หนึ่งจุดข้างล่างตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคนะ อ่ะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะใส่ตู้ไมโครเวฟกี่ตู้นะครับ ออกแบบดีไซน์ยังไงนะ ตรงนี้คุณลูกค้าเลือกได้เลย แต่ผมแนะนำนะ ในการติดตู้แขวนนะครับ จะต้องเอาระยะเคาน์เตอร์เนี่ยกำหนดก็คือขอบเคาน์เตอร์ด้านนอกนะ เอาเสมอกัน แล้วก็ไปเก็บเศษด้านใน ด้านในเนี่ยต้องบอกให้เลยว่ามันจะเหลือเศษอยู่อย่างตรงนี้เหลือเศษอยู่หน่อยนึงคุณผู้ชมสังเกตนะนี่เห็นไหมเหลือเศษอยู่หน่อยนึงตรงนี้เลยเหลือเศษอยู่หน่อยนึงนะครับ ซึ่งเศษตรงนี้แหละ คนอื่นไม่มาโฟกัสไม่มาสังเกต แต่ถ้าคุณติดจากด้านในมาก่อน แล้วคุณมาแล้วคุณเหลือเศษด้านนอกเนี่ยมันก็จะไม่สวยงามถูกต้องไหมครับ ดังนั้นให้เป็นไอเดียอีกอันหนึ่งนี่เลยติดตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างใต้เคาน์เตอร์กันนะ เปิดออกมาคุณผู้ชมนี่ด้านล่างตรงนี้เราจะมีท่อระยงระยางหมดเลย ซึ่งท่อพวกนี้เนี่ยผมบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราเนี่ยนะฮะก็ทำตามระบบซิงค์ล้างจานที่เขาให้มานะครับอ่ะโอเค อย่างตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ด้านในก็เรามีปูการปูกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังให้หมดเลยทั้งสามด้านเลยคุณผู้ชมปูให้หมดเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะทั้งหมดนี้คุณผู้ชมที่พูดไปภาพเนี่ยอาจจะมืดๆหน่อยนะ ภาพอาจจะมัวๆดูแบบมีตุ่นๆหน่อย เนื่องจากท่านเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ได้เปิดไฟสวิตช์ไฟอ่ะต้องเปิดจากในตัวบ้านนะครับ ซึ่งเราวางระบบให้ท่านเจ้าของบ้านก็คือ กดสวิตช์แล้วค่อยเปิดประตูนี้ออกมา ถูกไหมฮะ แล้วเวลากลับเข้าบ้านเสร็จก็ปิดสวิตช์ไฟเนี่ยก็จะดับ แต่ถ้าคุณเปิดประตูมาเสร็จแล้วเอาสวิตช์ไว้ตรงนี้แล้วคุณก็ต้องคลำหาว่าสวิตช์อยู่ตรงไหนนะครับบังเอิญท่านเจ้าของบ้านเนี่ยล็อกประตูในบ้านผมเข้าไม่ได้ท่านเจ้าของบ้านให้แต่ประตูนี้มา ให้แต่กุญแจประตูนี้มานี่โอ้เนี่ยเห็นไหมดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยเข้าได้ทางนี้ ภาพมันก็เลยดูมืดๆหน่อยต้องขออภัยจริงๆคุณผู้ชม แต่มีแต่นะ ข้อดีของตรงนี้คืออะไรรู้ไหมผมกำลังจะขายของแอบขายของแอบล่อซื้ออ่ะ มันจะมีข้อดีและข้อเสียทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีอย่างนี้เสมอคุณผู้ชม ตรงนี้เราไม่ได้เปิดไฟ แต่เรามีช่องแสงให้ ช่องแสงเรามีให้สองจุดเลยเห็นไหมฮะดังนั้นเนี่ยในเวลาช่วงแบบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องเปิดไฟเลย คุณก็สามารถมองเห็นได้ ขณะนี้ผมใส่แว่นแว่นแบบดำๆนะพอผมเปิดมาโอ้โหสว่างกว่าเดิมอีกนะครับ ดังนั้นตรงนี้เป็นช่องแสงที่เราเนี่ยอยากให้คุณลูกค้าใส่ เพราะว่าคุณลูกค้าจะได้สามารถเปิดช่องแสงไปดูใต้ฝ้าไป service ได้นะครับ และที่สำคัญก็คือช่องแสงตรงนี้มีราคาแพงด้วยนะ ถ้าคุณลูกค้าไม่ใส่ก็ดีไม่เป็นไรนะครับ แต่แนะนำด้วยความจริงใจคือใส่ดีกว่า เวลา service อะไรก็จะง่าย แล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยแสงก็จะส่องผ่านลงมา คุณก็ไม่ต้องเปลืองไฟ ที่สำคัญก็คือห้องครัวนะ โดยเฉพาะซิงค์ล้างจานคุณผู้ชม ซิงค์ล้างจานเนี่ยเป็นที่สะสมของเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียนะครับ ดังนั้นเนี่ยแสงพระอาทิตย์เนี่ยจะเป็นแสง ยู วี คอยฆ่าเชื้อโรคได้อีกนัยยะหนึ่ง เพราะเวลาคุณทำอาหารทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยวัตถุอินทรีย์เนี่ยมันก็ต้องมีเน่ามีกลิ่นมีเชื้อโรคอยู่แล้ว ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำของผมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับต้องขอขอบคุณจริงที่คุณผู้ชมรับชมมาถึงตอนนี้นะ ตัวผมเองผมก็เหนื่อยแล้วผมก็ร้อนมากๆแต่ผมก็ต้องอดทนคุณผู้ชมนะครับ คลิปนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นหน้างานของเราจริงๆ แล้วก็เราก็ทำจริงๆนะ ถ้าไงสนใจก็ add ไลน์มาที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 ครับ คลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้เราด้วย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ไปกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ